โอเคแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้เราอยู่ในการฟุก Channel อีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราจะมาลงเกม
ช่วงนี้ไฟฟ้านครหลวงจะ
Tales Runner อ่ะ
ก่อสร้าง งานโยธาและก็งานไฟฟ้าในบริเวณถนน
เออ
นราธิวาส ราชนครินทร์นะฮะ ก็วันนี้ก็เลยมาทำความเข้าใจนะฮะ
อันนี้ไง
ชี้แจงแผนงานแล้วก็มารับฟังความคิดเห็น
<laughs> โทษทีนะ
แล้วก็ข้อเสนอแนะ ของผู้ใช้ไฟฟ้านะ
โอเค
เพื่อจะไปปรับปรุง
มาแล้วนะโอเคเราจะมาเล่นเกม Tales Runner กันนะ
ต่อ
โอเคผมจะพิมพ์รหัสกันเลยนะ
ประชาชนแล้วก็ทาง ลูกค้าให้น้อยที่สุดนะครับ
ผู้ประกอบการที่เข้าอบรมส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการชี้แจงแผนงานเนื่องจากการก่อสร้างไฟฟ้าลงดินจะช่วยปรับทัศนียภาพให้เป็นอย่าง
โอเค เสร็จแล้วนะ มาเลย
แต่อาจส่งผลกระทบในการ
เคยแข่ง
ประจำวันของผู้อาศัยใกล้เคียง ซึ่งการ
โอเค
เวลาดำเนิน
มา
ล่วงหน้าจะทำให้สามารถทำประกาศชี้แจงกับลูกบ้านได้
ผมจะเบาเสียง Tales Runner นะ
รับการร้องเรียน
เอ้าทำไมเมาส์เป็น
คอนโดมิเนียม
เอ้า อาชีพหาย แป๊บนึงนะเป็นอะไรพี่อะไรวะไม่รู้
ค่ะ
เป็นอะไรอีก
ใช้เวลาในการ
เออ ได้แล้วโอเคมาเราจะเบาเสียงอะ
คอนโดนะคะเราต้องประกาศให้ลูกบ้าน
ห้าสิบ
ทราบในกระบวนการนี้
ประมาณเท่านี้โอเค
มาก
เราจะเล่นกันเลยนะ
ๆวางแผนแล้วก็ดำเนินการทำเพราะว่า
โอเคเราจะมาเล่นด่าน
ล่วงหน้านะคะ
ธรรมดาไม่
ลูกบ้านได้รับทราบ
ยากอะไรมากนะเราจะเล่นด่านหนึ่งก็พอนะผมเล่น ฮินเดลอฟนะ กดกด กดเลยทุกคนกด
แล้วในเส้นทางถนนสาธุประดิษฐ์ซอยอนุมานราชชนและถนน
กดกดกด
โดยการไฟฟ้านครหลวงเตรียมก่อสร้างถนนนราธิวาสราชนครินทร์
เดี๋ยวผมบอกให้เขากดกันนะ
คาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้าง
กดกด
แล้วเสร็จ
กด โอเคกดแล้ว
ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามข่าวต่างประเทศค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะคะรู้สึกผิดหวังกับจีนเพราะว่าจีนนั้นไม่ช่วยสกัดเกาหลีประกาศทดสอบขีปนาวุธโดยทรัมป์บอกว่าสหรัฐไม่ยอมปล่อยให้เกาหลีเหนือต่อไป
โอเค What the fuck โอ้ยโดนเหยียบหัว ฮัลโหลโอเค ผมจะเงียบอะเพราะว่า ผม โอเคสามได้ที่สามก็ยังดีอ่ะ อ้าว เนี่ยได้โดนแซง อีดอก ผมเกลียดไอเทมที่สุดนะ เนี่ยเห็นไหม ที่กระโดดก็อะไรก็ไม่รู้ โอเคมานี่พอดีเลย เอาเลย แต่ทันไหมไม่รู้ ผมเกลียดไอเทมมากๆเลย นั่น เอาโกรธเลย โอเคโกรธเลยนะ ไปเลยโอเค ไป โกรธอย่าเพิ่งหมดนะ เฮ้ย สองครับสองครับเอสองสอง ฮ่าฮ่าสอง โอเค เศร้าแป๊บ ที่สองอยู่นะ ผมไม่โหดนะ โอ้โห อี พี หมื่นซะเลยเรา เสียงแหลมมาก โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย thank you อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้สักห้านาทีนะ บ๊ายบาย